ไป
โอ้ยรถเอียงละ
ทวีวันไปไม่ได้ทวีวัน
รถจอดด่านทาง
รถเล็ก
แต่พี่ว่านอยู่ที่สุด
รถเล็กรถเล็กไปไม่ได้
อันนี้จุดไหนนี่
ลงเล่นนะ
ถ่ายรูปหน่อยถ่าย
ตัวนี้
ห้วยใช่ไหม
รูปหน่อยถ่ายรูป
วัดสักกำแพงครับข้างหน้านี่ครับ
ถ่ายรูปหน่อย
ว่าหันทางอันโมเมนทางเมืองจันทน์เลยเนาะ
บอครับบอ
เอ๊ะทางว่าหันทางเมียงเมืองจันทน์บ่ได้ท่วมเลยเนาะท้องใส
เดี๋ยวนะครับครับหัวผสมครับ
เพราะว่าลูกว่าจะออกมาเมื่อบ้านมื้อแรกนะ
โมเมนโมเมนโมเมนได้โมเมน
เดี๋ยวนะครับนิดนึงนะครับว่าแอร์อยู่ข้างล่าง แอร์อยู่ข้างล่างเดี๋ยวอย่าแอร์นอก
ป่า
เอาเจละแม่
แอร์แป๊บนึงนะครับเด้อ
ร้อนนิดนึงนะคะปิดแอร์เด้อเพราะว่าน้ำมัน
น้ำอยู่ข้างไอแอร์เราอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวมันน็อกบ้านน้องกูด
เอาไฟแดงดู
บ้านบ้าน ทางเข้าบ้านน้องกูด
ป้าแดงเบิ่ง
เออ
บ้านบ้านไปทางบ้านเจ๊แดงนะครับ
เออบ้านกูดบ้านกูดบ้านยายติมด้วยบ้านยายติมด้วย
บ้านน้อง บ้านบ้านน้องกูดครับ
นี่เพื่อนเพื่อนกับข้าวแน่นมาก
โอ้โห
ผมทิ้งตาแล้วนะคะ
โอ้
เอ้ยรถเก๋ง
โอ้ย มีทางนี้ครับทางนี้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 
อุ้ยหัว
โอ้
แดง
โอ้ทำงานแต่ว่า
ฮะ โอ้เลขาก็ทำงานเลขาทำงาน
อืม
เอ้ย
ใหญ่เลย เออต้องบอกเลขาด้วย
รถกระบะเจอเลยสิบล้อครับ
รถเก๋งมาเว้ยรถเก๋งก็มาเอา
โอ้ยมอเตอร์ไซค์ยิ่งเจ๋งอีก
เก่งครับเก่งครับ
มอเตอร์ไซค์อีกมอเตอร์ไซค์อีกว้ายโอ้ย
เบาได้เบาครับ เบาได้เบาครับ
ยอด
นี่นี่ขนาด
รถรถอาจารย์ทวีวันอีกมาไม่ได้
นี่นี่ขนาดไม่ได้ลงเล่นกับเขาได้นี่
นี่แหละอาจารย์ทวีวันรู้แล้วก็จะได้ไม่มา.